การที่จักรวาลจัดสรรให้คุณได้พบกับเขาคนนี้โดยบังเอิญไม่ใช่เรื่องตลกของโชคชะตาค่ะ แต่นี่คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล โดยมีคำทำนายผ่านไพ่ทั้ง สาม ใบดังนี้ค่ะ หนึ่ง The Tower การพังทลายเพื่อเริ่มต้นใหม่ คนที่คุณเจอโดยบังเอิญคนนี้ เข้ามาเพื่อเขย่าโลกใบเดิมของคุณค่ะ ไพ่ใบนี้บอกว่าการพบกันครั้งนี้อาจเกิดขึ้นในจังหวะที่คุณไม่พร้อม หรือเกิดขึ้นอย่างกระทันหันจนตั้งตัวไม่ติด แต่มันคือการทำลายกำแพงความกลัวหรือทัศนคติเดิมๆ เกี่ยวกับความรัก เพื่อเปิดทางให้ คู่แท้ได้เข้ามาในพื้นที่ชีวิตจริง ๆ ของคุณ สอง The Magician พลังแห่งการสรรสร้างและแรงดึงดูด นี่คือยืนยันว่าเขาคือคู่แท้ที่จักรวาลส่งมาค่ะ เพราะ Magician คือไพ่แห่งความมหัศจรรย์และการเชื่อมต่อระหว่างฟ้ากับดิน การพบกันครั้งนี้มีแรงดึงดูด มหาศาล และเขามักจะเป็นคนที่มีไหวพริบ หรือมีความสามารถที่ทำให้คุณรู้สึกทึ่ง เหมือนมีเวทมนะบางอย่างที่ทำให้คุณทั้งคู่โคจรมาพบกันได้อย่างพอดีเป๊ะ สาม แปดดาบ Eight of Swords การปลดปล่อยจากกรงขังทางใจ ในอดีตคุณอาจจะเคยรู้สึกมืดแปดด้าน หรือติดอยู่ในวังวนความสัมพันธ์ที่ไปต่อไม่ได้ แต่การมาของคนคนนี้จะช่วยให้คุณ ตาสว่าง และหลุดออกจากพันธนาการความเศร้าเดิมๆ แม้ในตอนแรกคุณอาจจะยังมีความกังวลหรือลังเล ดาบที่ล้อมรอบ แต่ไพ่ใบนี้บอกว่าจริง ๆ แล้วทางออกอยู่ตรงหน้า แค่คุณกล้าเปิดตาเปิดใจยอมรับความรักครั้งนี้เท่านั้นเอง สรุปภาพรวม การพบกันครั้งนี้คือ โชคชะตาที่กำหนดไว้ เพื่อให้คุณหลุดพ้นจากความโดดเดี่ยวค่ะ